ลองนึกภาพนะคือเรายังไม่รู้ข่าวนี้อ่ะแล้วพอเห็นปุ๊บโอ้โหเรารีบ มือในสั่นแล้วนะก๊อปปี้รูปของคุณหนิงสองรูปแล้วก็รีบเอาไปโพสต์เอาข้อความไปโพสต์คือนั่นคือสั่นแล้วนะนั่นคือสั่นแล้วทีนี้ยังไม่ทันดู inbox ไง พอมาดูเฮ้ยคุณหนิง เราก็ไปแตะอ่านแล้วก็เห็นพี่ลุงอ่ะกำลังไลฟ์อยู่ซึ่งแบบ โอ้โหบอกเลยว่าเราเราเข้าใจเลยว่าพี่ลุงสั่นสะเทือนเบอร์ไหนเราก็เข้าใจว่าคุณหนิงสั่นสะเทือนเบอร์ไหนเพราะเราอ่ะ เนาะเราเรารู้ว่าเราต่อสู้กันมาคือน้องๆคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจคำนี้นะคะว่าการต่อสู้อ่ะคือมันไม่ได้ง่ายนะกับการนำสินค้าตัวหนึ่งออกสู่โอ้ประเทศที่เป็นคุณก็รู้ว่าคำว่ายุโรปสามสิบกว่าประเทศอ่ะมันเป็นประเทศแบบประเทศที่คือยิ่งใหญ่อ่ะ ทุกคนก็ยุโรปอ่ะสามสิบกว่าประเทศมันยิ่งใหญ่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นทุกคนน่ะจะมีความต้องการนำสินค้าตัวเองไปยุโรปทุกคนเข้าใจใช่ไหม พอมันได้ พอมันได้ไอ้ตัวที่ยากสุดอ่ะมันคือกำแพงเลยทุกคนมันคือการทลายกำแพงที่เหลือทั้งหมดในใจเราเพราะเรามั่นใจสินค้านพเก้าเข้ายุโรปได้ทุกตัว น้ำหอมว่ายากแล้วนะเราก็จัดการไม่ให้มีเคมีไม่ให้มีแอลกอฮอล์จบ แต่พอมาแคปซูลเนี่ยข้อจำกัดมันอยู่สองอย่างคือหนึ่งมันเป็นเหมือนยาสองมันเป็นสมุนไพรแล้วมันดันจัดไปอยู่ในหมวดหมู่ของอาหารเสริมซึ่งมันต้องเป็นยาค่ะทุกคนแต่เราไปจดอาหารเสริมมันจึงยากคูณสามคูณสี่ แต่คุณหญิงทำได้มันเท่ากับเราอะทลายกำแพงในชีวิตเราที่เราเคยคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ครูเอานบเอ้ถามพี่ลุงกับพี่ป่านนะเราเอาแคปซูลไปออกทีวีพี่ลุงจะรู้ เราขอคออเราขอคออแคปซูลมาตลอดสี่ปีสามสี่ปีเนี่ยที่เราจะไปออกรายการทุกคนเชื่อไหมไม่เคยได้ มีแต่ชาชงผ่านเพราะมันติดอยู่ที่คำว่ายากับอาหารเสริม มันจึงไม่สามารถที่จะออกรายการได้ความชัดเจนของมันยังน้อยอยู่มันมันมันอยู่ก้ำกึ่งอะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ทำอันเนี้ยกึ่งยากึ่งอาหารเสริมซึ่งมันเป็นแบบอะไรที่แบบยากมากๆแล้วครูต่อสู้เรื่องแคปซูลมาโดยตลอด จนในที่สุดล่าสุดเราสามารถออกรายการได้ก็คืออายุน้อยร้อยล้านกับรายการของคุณมิกอะอ่าอะไรนะ ชีวิตดีดี คุณฟังนะ เราออกได้ก็จริงเราขอคออได้ก็จริงแต่เรานำมาแสดงไม่ได้ แต่ของคุณหนิงอะทุกคนเรานำมาแสดงได้นั่นแสดงว่าตอนนี้นพเก้าประสบความสำเร็จที่จะไประดับโลกได้จริงๆขอบคุณนะทุกคนขอบคุณขอบคุณพี่ลุงที่ให้พื้นที่ขึ้นมานะคะแบบแบบมันสั่นสะเทือนคือไม่แน่ใจว่าขึ้นพรุ่งนี้มันจะสั่นได้เบอร์นี้ไหมเนาะแบบขอบคุณมากเมื่อกี้อ่ะแบบโอ้โหทำไงจะได้ขึ้นกับพี่ลุงสักห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้ให้แบบพลังออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขอบคุณพี่ลุงนะที่พยายามแบบโอ้ยพี่ยาพี่หนุ่มคือแบบขอบคุณจริงๆมันเหมือนไม่งั้นมันอืดมันมันอืดอยู่ข้างในอ่ะมันอยากเออแบบมันอยากร้องอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนค่ะที่ที่เป็นนพเก้าภูมิใจอยากให้ทุกคนที่เป็นนพเก้าอะค่ะ ออกออกมาอย่างต่อเนื่องเชื่อครูเหอะว่าพวกเราใช้หัวใจทำจริงๆเชื่อครูเหอะว่าเราอ่ะไม่ได้มาเอาจากพวกคุณแต่เราอ่ะต้องการให้พวกคุณอ่ะมารวยกับเรามาปังไปกับเราอย่าคิดเรื่องลบกับพวกเราเรามาจับมือกันดีกว่าค่ะทุกคนจับมือกันครูรวยได้คุณรวยได้ผู้บริหารรวยได้ทำไมคุณจะรวยไม่ได้มาจับมือกับเราเถอะ เชื่อเราไหมว่าเราอ่ะสู้ไม่ว่าจะ โอ่งยักษ์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรครูพี่ลุงพี่ป่านแล้วก็ผู้บริหารระดับบน อ่ะทุกคนเลขงเลขาเราสู้แบบ เราไม่เคยคิดว่าจะถอยเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ถอยคุณอย่าถอย คุณอย่าถอยเพราะคุณต้องได้เหมือนเราเชื่อเชื่อเถอะว่าคุณต้องได้เหมือนเราเนาะพี่ลุงเนาะขอบคุณพี่ลุงมากขอบคุณขอบคุณจริงๆนะคะโอ้แบบสั่นอันนี้พูดจริงๆนะแบบสั่นมาก ขอบคุณคุณหนิงขอบคุณที่แบบ ขอบคุณที่ให้เราประกาศได้ขนาดนี้ขอบคุณที่ให้พื้นที่เราประกาศตัวได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันยากจริงถ้าไม่ยากเราจะไม่สั่นขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยขนาดเราคุยกับโรงงานนะบอสเนาะโรงงานยังบอกว่า พี่พร มันยากมากกับการที่จะได้ใบอย่างถูกต้องเพราะว่าการการที่เราจะเอาไอ้โภชนาการไปติดข้างกล่องอะมันไม่ได้ มันมีข้อจำกัด ทุกคนแต่เราพยายามอ่ะเราจะทำยังไงเราก็ไปหาข้อมูลหมดเลยจากโรงงานนู้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้คุณหนิงทำได้มันมันคือการที่ทุกคนต้องออกมาประกาศแล้วค่ะว่าเราทำได้ว่าแบรนด์เราทำได้ว่าคุณหนิงทำได้ว่าเราไปยุโรปอย่างภาคภูมิใจแล้วเพราะฉะนั้นทุกประเทศทั่วโลกมันง่ายแล้วค่ะทุกคนมันง่ายแล้ว